สวัสดีครับพี่ลุง ยิ้มอะไรเหรอครับ
ฉันรู้แล้ว ว่าทำไมเธอถึงเป็นตัวท็อปของ The Raptor เธอเรียนรู้เร็วดี รู้ว่าตอนไหนควรจะพูด ตอนไหนควรจะเงียบ
คุมไว้หน่อยไหมครับ พอดีแอร์ในห้องนี้มันหนาว
ขอบใจนะ เธอกับแฟนคิดจะแต่งงานกันไหม
ครับ เราสองคนคุยกันไว้ ถ้าเก็บเงินได้ครบมากพอเมื่อไหร่ เราจะแต่งงานกัน แล้วผมก็จะเลิกทำงานนี้
น่าอิจฉาเนาะ ฉันกับคุณศักดิ์ แต่งงานกันเพราะธุรกิจของครอบครัว เราสองคนไม่ได้รักกัน แต่ฉันก็เลิกกับเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาคงจะไม่ยอม และครอบครัวฉันคงจะไม่ยอมด้วย ฉันถึงต้องทน ให้เขาทุบตีฉันอยู่แบบเนี้ย เวลาฉันอยู่ที่บ้าน มันเหมือนกับฉันตกนรกทั้งเป็นน่ะ ฉันถึงได้ออกมาหาเธอไง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง ขอบคุณนะโอ๊ค ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังมีคุณค่า และฉันก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ควรจะได้รับการทะนุถนอมจากผู้ชายดีๆสักคนเหมือนกัน
ห้าหมื่นละกัน ค่าที่มึงจูบกับคนของกู
จูบกับคนที่รู้สึกดีด้วยอ่ะมันเป็นแบบนี้เองเหรอ
เออคือพี่ลุงครับ คือว่าผมมีแฟน
ฉันซื้อเวลาเธอ เพราะฉะนั้นเวลานี้เป็นเวลาของฉัน ถ้าฉันไม่ถาม เธอไม่ควรจะพูดถึงคนอื่น
ขอโทษครับพี่ลุง
อ่ะ
พี่ลุงจะไปไหนเหรอครับ
พาฉันไปขับรถเล่นหน่อย
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้